สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขของตัวแม่หมอหัวตัวนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีกันนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีกันหรือราศีกันช่วงเวลานี้นะคะช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะแล้วนะคะ ช่วงปักหลังนี้ชาวราศีกันจะมีข่าวดีมีโชคดีเข้ามาหาคุณหรือไม่นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันหรือคนที่เกิดราศีกันปักหลังเดือนมิถุนายนนี้หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนไปเจอกับดาวพฤหัสนั่นเองนะคะจะมีผลกระทบสิ่งใดเกิดขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีกันหรือราศีกันมั่งคะ โอ้ my god ทุกคนขอโทษนะโอ้ my ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะสิ่งดีๆกำลังสาธุสาธุสาธุนะคะ ในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายเพราะว่าอะไรคะทุกคนคะนี่คือคุณจะเจอเรื่องปัญหาเรื่องการงานมีความขัดแย้งในเรื่องการงานกับเพื่อนร่วมงานนั่นเองนะคะปล่อยวางถ้าคุณปล่อยวางได้ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นนี่คือเดอะซัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความรุ่งโรจน์ความโดดเด่นถ้ามีความขัดแย้งในเพื่อนร่วมงานให้ปล่อยวางค่ะชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นเองค่ะนะคะถ้าคุณรู้จักปล่อยวางความสุขความโชคดีทุกคน นะคะนี่คืออะไรคะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันออกมาระวังเรื่องอารมณ์ The Devil ความรักความใคร่เรื่องอารมณ์ของคุณนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะภพตนุของคุณแล้วนี่คือ The World มันออกมาซ้อนกันนะคะ The World ความสุขของคุณความสุขครั้งใหญ่แบบใหญ่หลวงชีวิตของคุณนับจากนี้แต่ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องราคะเรื่องความมัวเมาลุ่มหลงมัวเมานั่นเองนะคะทุกคนแล้วนี่คือ The World ความสุขของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสุขครั้งใหญ่มีทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาแสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันชีวิตใหม่นี่คือตัวแทนประจำลัคนาราศีของคุณนั่นเองนะคะเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง10ดาบนี่แหละค่ะภายใน10วันนี้หรือว่าวันนี้ที่คุณมาดูปัญหาที่คุณเจอแบบหนักหน่วงเรื่องปัญหาของเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามคนที่เกิดลัคนาราศีกันนะคะนี่ค่ะมันจบแล้วค่ะปัญหาโดนแทงข้างหลังโดนเพื่อนแทงข้างหลังหรือว่านะคะตัวคุณเองนั่นแหละค่ะแต่คุณก็เป็นคนที่นะคะเมื่อเจอแล้วเมื่อเจอสิ่งไม่ดีในชีวิต นะคะ คุณจะกลัวอะไรคะ10ดาบก็คือ10ดาบไป เรื่องผ่านมาแล้ว ขอให้เป็นอดีต ฝังกบอดีตไว้ที่ที่มันอยู่ฝังให้ลึกที่สุด อย่ารื้อฟื้นความหลังขึ้นมา เพราะโอกาสคุณโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ สิ่งที่มันทำร้ายจิตใจของเราก็คือจิตใจของเราเอง เราไปปลูกกิจปลูกแค้นกับใครบางคนก็ปล่อยวาง แล้วคุณจะได้รับแสงตะวันแห่งวันใหม่ แล้วก็ The World ชีวิตใหม่ๆของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เริ่มต้นในสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้คุณจะได้เจอสิ่งใดคะ มองในภาพที่ดี อย่ามองในภาพที่ลบ จงเป็นคนที่มี positive อยู่กับตัวเองตลอดเวลานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ให้โฟกัสที่ปัจจุบัน อย่าเอาตัวเอง อย่าดึงอดีตที่ช้ำๆใจนะคะ อย่าดึงอดีตที่มันทำให้คุณอ่อมคุณยมกลับคืนมา แล้วโฟกัสในเรื่องการเงิน คุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณจะมีโชคมีลาภ คุณจะมีความสุข อะไรที่มัน toxic อะไรที่มันเป็นพลังงานลบ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะตอนนี้โชคลาภของคุณกำลังจะเข้ามา นี่คือ9เหรียญ ความสุข ความมั่นคงในชีวิตกำลังจะเข้ามาหาคุณ ให้โฟกัสในเรื่องการเงิน เท่านั้นพอค่ะ ถ้าคู่ชีวิตของคุณทำให้คุณ toxic เหลือ คุณมีการหย่าร้าง หรืออะไรเกี่ยวกับคู่ชีวิตคุณก็ตาม หรือหุ้นส่วนก็ตาม นับจากนี้ให้คุณลุกขึ้นมาให้เร็ว แล้วการเงินรอคุณอยู่ ถ้าคุณจะทำธุรกิจการค้าการขาย คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีคุณราศีกันนั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคุณมาแล้ว วาสนาการเงินของคุณเปิดแล้วนั่นเองนะคะ ให้โฟกัสในเรื่องการเงิน ถ้าคุณโฟกัสเรื่องการเงิน การเงินจะรีบเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณเอาจิตเอาใจไปโฟกัสในเรื่องความรัก ความลุ่มหลง ความมัวเมา สิ่งที่มันทำให้คุณเสียอกเสียใจ เงินก็จะไหลออกไปหาคนอื่น นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กรนะคะ ตอนนี้คุณพยายามนะคะ ประคับประคองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณให้อยู่รอดปลอดภัย แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง หรือว่าเป็นลูกจ้าง ธุรกิจการงานของคุณ คุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเองอยู่นั่นเองนะคะ หรือคุณหางานใหม่อยู่นั่นเองนะคะ อย่ายึดติดนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกัน แสงสว่างอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ปัญหาเรื่องการงานคุณอาจจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วนก็ว่าได้ น้ำน้อยแพ้ไฟนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอานะคะ อารมณ์ไปเข้าร่วมเมื่อเกิดการขัดแย้งในเรื่องการงาน มันจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราบอกแล้วถ้าคุณเอาโฟกัสไปอยู่ในเรื่องการเงินทำมาหากินนะคะคุณไม่มีทางจนแน่นอนค่ะคุณมีแต่ชื่อเสียงจะโด่งดังเพราะความสามารถของคุณ ความสามารถของคุณจะนำเงินทองมาสู่ชีวิตคุณชื่อเสียงของคุณเพื่ออะไรคะเพื่อที่ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขให้คุณโฟกัสเรื่องครอบครัวแต่ถ้าใครไม่มีครอบครัวให้คุณโฟกัสในการงานของคุณที่คุณทำมานั่นแหละค่ะคุณชอบสิ่งไหนให้คุณลงมือทำสิ่งนั้นจะนำพาเงินทองทรัพย์สินมาสู่คุณไม่ว่าคุณจะอายุมากเท่าไหร่แล้วคุณสามารถสร้างรายได้ด้วยตัวเองก็ได้นั่นเองนะคะเงินอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะต่อค่ะ สี่ดาบนะคะมันจบแล้วค่ะบางสิ่งบางอย่างรอแบบมีความสุขนี่คือสี่ดาบเหมือนแลคคูเหมือนตัวกระรอกนี้นั่นเองนะคะเหมือนนะคะเขาบอกว่าให้รอแบบมีความสุขไม่ใช่รอแบบอ่อมแบบยมนะคะให้คุณรอใจเย็นๆแบบมีความสุขเย็นให้พอรอให้เป็นไม่เกิน4วันชีวิตของคุณหรืออย่างช้า10วันนั่นเองนะคะชีวิตที่คุณอ่อมคุณยมหรือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายออกนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนการงานของคุณเห็นไหมคะธุรกิจการงานของคุณบางคนไม่ได้ออกจากงานหรอกค่ะแต่จะเป็นเจ้าของตัวเองและโลกใบใหม่คุณที่ทำงานหนักทุกวันนี้จำไว้นะคะเพื่อโอกาสที่คุณจะมีอาณาจักรของตัวเองงานหนักก็จริงแต่ว่าโลกนี้จะมอบให้กับคนที่มีความขยันความมานะความพยายามเท่านั้นและนี่คือแสงตะวันแห่งมันใหม่ชีวิตใหม่ๆของคุณสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันนั่นเองนะคะ10ไม้เท้าแล้วไง10ไม้เท้าความอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างหน้าอย่าโฟกัสที่ต้นทางให้โฟกัสที่ปลายทางว่านี่ค่ะเขาโฟกัสที่ปลายทางแม้ตอนนี้เขาจะผลไม้จะอยู่ข้างหลังเขาแต่เขาโฟกัสว่าเพื่อให้บ้านของเขามีความสุขเขามองที่ปลายทางไม่ได้โฟกัสที่ต้นทางนั่นเองคุณเองก็เหมือนกันให้โฟกัสว่านะคะภายในปีนี้เอาแค่ปีนี้คุณอยากมีชีวิตที่ดีแบบไหนมองที่โฟกัสสิ่งดีๆแล้วชีวิตดีๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ แปดดาบนะคะระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยนะคะ ถ้าคุณเป็นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะเพราะความเป็นกังวลความคิดมากความคิดเยอะคุณอาจจะไม่เจ็บป่วยญาติคุณอาจจะเจ็บป่วยก็ได้นั่นเองนะคะถ้าคุณอยากหลุดพ้นจากอาการเจ็บป่วยให้ไปปล่อยปลาหมอนะคะปลาหมอนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันนั่นเองนะคะไปปล่อยปลาหมอซะแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณจะมีโชคมีลาภนะคะยิ่งคุณไปปล่อยปลาหมอเร็วเท่าไหร่คุณจะมีโชคมีลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกอย่างนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ความสุขชีวิตโชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาให้โฟกัสที่เรื่องความสุขนะคะอย่าโฟกัสในเรื่องความสุขทุกข์เพราะดวงดาวราชาโชคเป็นดวงดาวราชาโชคเข้าสู่ราศีมิถุนชีวิตคุณก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยนั่นเองนะคะคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายนับจากนี้วาสนาเงินทองบารมีของคุณกำลังจะได้รับนะคะคุณเป็นคนที่เก่งคุณมีความรอบรู้มีทักษะหลายด้านนะคะคุณจบ กว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นผู้เชี่ยวชาญรอบรู้นะคะรอบรู้ในทักษะทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนี้คุณก็เจอนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่มันผ่านเข้ามาคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่มองคนออก คนอื่นไม่สามารถมาโกหกคุณได้นะคะคนอื่นไม่สามารถมาทำร้ายคุณได้เพราะคุณเป็นคนที่มีความรอบรู้เก่งนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความรู้มีความสามารถนะคะมีการศึกษาสูงมีการศึกษาที่ดีเป็นคนที่มีฐานะดีตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะและคุณก็เป็นคุณพ่อที่เพอร์เฟกต์นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหน้าที่การงานนะคะนี่คือความสุขของคุณที่เราบอกว่าเย็นให้พอรอให้เป็น10ดาบแล้วก็4ดาบแล้วนี่ค่ะ4นะคะ4ไม้เท้าครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหรือตอนนี้การงานของคุณก็จะมีแต่ความโดดเด่นเพราะคุณวางลงแล้วคุณเข้าใจแล้วว่าถ้าคุณรู้จักวางการเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาคุณโฟกัสที่บ้านของคุณเมื่อคุณโฟกัสที่ปลายทางปลายทางที่บ้านของคุณก็จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคนมีครอบครัวนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในครอบครัวคุณนั่นเองค่ะแล้วยังไงต่อคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศี กันย์ค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางคนจะได้เดินทางการเดินทางจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้พบโอกาสใหม่ๆได้เจอเส้นทางใหม่ๆในชีวิตของคุณนั่นเองนี่คืออัศวินถือไม้เท้านะคะความสุขครั้งใหม่คุณเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อที่จะนำพาให้องค์กรของคุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนับจากนี้วาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้วนี่คือราชินีถือดาบความสำเร็จบารมียิ่งใหญ่กว่านะคะ10ดาบเหรอ4ดาบเหรอ8ดาบเหรอไม่สามารถทำลายฉันได้นะคะคุณไปทำบุญปล่อยเนื้อปล่อยปลานะคะเมื่อคุณไปทำบุญปล่อยปลาแล้วคุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาคุณเป็นคนฉลาดความฉลาดของคุณจะนำพาองค์กรก้าวไปสู่ยุคใหม่โลกใหม่ในชีวิตคุณแสงตะวันแห่งวันใหม่ในชีวิตคุณกำลังคุณเป็นคนแน่วแน่คุณเป็นคนมุ่งมั่นเพราะว่าคุณคือผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก คุณจะได้เจอความรักนะคะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขยิ่งสุขอยู่แล้วนะคะนี่คือ4ไม้เท้าแล้วนี่คือ2ถ้วยคุณจะได้เจอคู่โซเมตหรือได้เจอหุ้นส่วนคุณจะมีโชคมีลาภนั่นเองนะคะโชคลาภจะเข้ามาเป็น2เท่าเลยนั่นเองนะคะต่อค่ะเดี๋ยวยังไงต่อคะ Judgment ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ Judgment ค่ะนะคะคุณจะได้รับคำอธิษฐานคุณปรารถนาจะให้ครอบครัวคุณมีความสุขคุณปรารถนาจะเจอรักแท้คุณปรารถนาว่าคุณเจอผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาใช่คู่คุณไหมถ้าคุณคิดว่าเขาใช่ก็คือใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบความสุขมาให้คุณแล้วส่งความสุขมาให้คุณแล้วส่งคู่ชีวิตที่ดีมาให้คุณนั่นเองคำอธิษฐานของคุณคุณปรารถนาจะมีโชคมีลาภคุณมีโชคมีลาภ1,000,000%ค่ะต่อค่ะ2เหรียญนะคะในสภาวะนะคะคุณไม่มีทางขัดสนคุณไม่มีทางขาดแคลนคุณบอกว่าให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขัดสนในเรื่องการติดขัดในเรื่องการเงินคุณไม่มีทางติดขัดค่ะเพราะอะไรคะเพราะคุณมี9เหรียญ8เหรียญคุณมีทักษะความสามารถแล้วคุณก็มีโชคด้วยนั่นเองนะคะขอแค่คุณทำจิตใจตัวเองให้มีแต่ความสุขเท่านั้นพอค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณ นะคะสอบราชการคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะมีโชคมีลาภถ้าใครอยากมีเบบีคุณจะมีเบบีถ้าคุณอยากซื้อที่ซื้อทางคุณก็จะได้ซื้อทางนี่คือ3ไม้เท้าความสุขอาณาจักรเป็นของคุณแล้วโอกาสใหม่ๆไม่ว่าคุณจะปรารถนาเรื่องการเงินการงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนาธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายสาขานั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือแปดไม้เท้าการงานของคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณมีบารมีเหลือล้นผู้ชายเหมือนกันธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง1,000,000%หรือขยายสาขามีการขยับขยายสาขาธุรกิจของคุณนับจากนี้นะคะให้คุณอยู่กับความสุขและอยู่กับเงินและอยู่กับความรักโฟกัสที่ความสุขอย่าโฟกัสที่ความทุกข์อะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็จะออกไปจากชีวิตเราอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของเราแค่เรารู้จักนะคะเข้าใจจังหวะชีวิตเท่านั้นค่ะต่อค่ะ The High Priestess อยู่กับตัวเองเรียนรู้อยู่กับตัวเองว่าตัวเองตอนนี้ทำอะไรอยู่เข้าใจตัวเองเข้าใจจิตเข้าใจตัวเองเข้าใจบุคคลภายนอกด้วยก่อนที่จะไปเข้าใจบุคคลภายนอกให้เข้าใจจิตเข้าใจตัวเองก่อนยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวมีอารมณ์ที่ซับซ้อนมากช่วงเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะแล้วคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะคุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะคะบางคนเป็นคนที่เสพ เรื่องนะคะเรื่องเครื่องรางของขลังหรือการดูดวงแบบนี้อยู่แล้วนั่นเองและวันนี้นะคะแม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ